สวัสดีครับ ผมธีป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้มาแนะนำ4ประตู 1.9 X Series สีขาวนะครับ โปรโมชั่นดาว 49,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 49,000 ได้อะไรบ้าง 4 ประตู 1.9 X Series สีขาวโปรโมชั่นดาว 49,000 นะครับโฉม 2022 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ รถรอส่งมอบลูกค้านะครับ แต่งให้สวยๆเลยนะครับ มาดูกัน นะครับ เดี๋ยวมาดูล้อนะครับ แม็กเวลขอบ 18 นะครับ ยางกลางนะครับ โหลดหน้า 2 หลัง 3 นะครับ น็อตล้อสีครอบดุมสีครอบเบรกสีเลือกได้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ แต่งให้แบบสวยๆเลย คันนี้มีกระบะ liner นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะ liner หรือ เบาะหนังหรือ Defi นะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับ มีท่อออกท้ายปลายไดนะครับ แล้วก็มี แก๊ปหลังคาให้ด้วยนะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ หรือ Defi นะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่งให้สวยๆเลย สนใจ 4 ประตู 1.9 X Series สีขาวโปรโมชั่นดาว 49,000 นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ รบกวนกดด้านล่างมุมขวามือนะครับ จะมียอดผ่อนแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ รบกวนกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ